สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องเนาะจ้า เช้ามื้อนี้มาพ้อกันกับช่องแม่กิ๊กพาลุยคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้พ้อกันเสาร์วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้าวันสิ้นเดือนพอดีจ้ะ พ้อกันบรรยากาศฝนตกลิ้นเนาะพี่น้อง ไปลุ้นกับแม่กิ๊กจ้าว่าสิมีเห็ดหยังแน่เนาะจ้ามื้อนี้ ไปเลยจ้า ดอกแหลกแหกมาเนาะพี่น้อง ก็จ้ะ ก็แดง งามเลยจ้ะ เหลือครึ่งเดียวนะ ดอกสองจ้ะพี่น้องครึ่งนึงจ้ะ งามเลยจ้ะ แดงก่ออีกเนาะค่ะ โอ้ย เกือบบ่เหลือพี่น้อง อือหือเห็นบ่ล่ะ อันนั้น กินเบิด แดงก่ออีกพี่น้องดอกไหนงามงามจ้ะบานเลยจ้ะงาม อีกดอกนึงจ้ะพี่น้องเห็ดก่อ จุ่มนึงค่ะแม่กินหัวจักหน่อย อ๋อพี่น้องบังรีบไปตองอยู่นี่จุ่มนึงงามๆเลยจ้ะ แดงน้าจ้ะ พี่น้อง สวยๆหนึ่งดอกจ้ะ อีกดอกนึงจ้ะพี่น้องกำลังหมุนดินขึ้นมา จ้ะ อีกดอกนึงจ้ะพี่น้องใกล้ๆกัน เกิดมันตะกองเหยียบ หากินพอกันแล้วพี่น้อง พอกันก็บอกหอยเดียวจ้ะ พี่พี่น้องจุ่มนี่งามคักขนาด จ้ะ ดีค่ะจุ่มนึงค่ะแดงนะ หาอึดคักเด้อพี่น้องเฮ็ดก็ได้ แดงนะอีกพี่น้อง จุ่มนึงจ้ากำลังหมอนดิน นี่ค่ะดอกนี้ปกไว้เมื่อวานที่ว่ายังเขียวๆเลยจ้ะมันเริ่มมีสีแดงจักหน้อยจ้ะ แต่ว่าขั้นเอาไว้มืออื่นก็บ่เหลือเลยค่ะเพิ่นนี่สิกินเบิด ดอกนี้ก็ จุ่มเลยจ้ะ แม่กินเกือบเบิด จุ่มนึงค่ะพี่น้อง สวยๆนี่ค่ะ ก็เครื่องเดียวเด้อพี่น้อง อีกดอกนึงจ้ะแดงหนา อู้มันแดงเต็มเจ้าเลย อืมนะอีกจุ่มนึงค่ะงามๆเลย อ่ะ นั่นอีกจุ่มนึง จ้ะจุ่มงามๆ อีกจุ่มนึงจ้า อีกดอกนึงค่ะแดงหนาจ้ะ ขาวดินจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงดอกนึงจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงบานจ้ะพี่น้อง ของเพิ่นกระเป๋าอยู่จ้ะ โอ้ยไม่สวย ไม่สวยไม่เอาค่ะ เป็นเชื้อ เห็ดลังแหล่จ้ะพี่น้อง บานหนึ่งจ้ะ โอ้นี่แม่นบ่เนี่ย ใบตองเพิ่งเพิ่งนี่แม่นคือกันตัวนี้ มันก็แม่นคือกันจ้ะใบตองเพิ่งเพิ่ง เห็ดเผิงขาหลายค่ะ ดอกแรกของ ป่า ขาวดินจ้ะพี่น้องดอกบักใหญ่เลย อีกดอกนึงกับขาวดินคือกัน แข็งดีจ้ะ มีสองดอกขนาดมองเลย แดงหนาดอกนึงจ้ะพี่น้อง อึ๊บ แดงหนาจ้ะพี่น้องบานหนึ่ง ก็อีกจุ่มหนึ่งจ้า จุ่มนี่งามเลยจ้ะพี่น้อง อีกจุ่มหนึ่งค่ะ อัน บักหอยเรือกินจะเบิดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะจุ่มหนึ่ง จ้ะ นี่ค่ะจุ่มหนึ่ง จ้ะ แดงหนาอีกจ้าบานหนึ่งก็อีกจุ่มหนึ่งนะจ้ะ เนี่ยจุ่มมันจ้ะ จ้ะ อีกจุ่มนึงค่ะพี่น้อง แดงหนาจ้ะ จุ่มนึงจ้ะพี่น้อง แดงหนาคือเก่าจ้ะ ดอกนึงจ้ะแดงหนาคือเก่า ดอกนึงค่ะเพิ่นหลีอยู่นี่ แบบงามจ้ะ
เห็ดก็อึดๆพี่น้องเอ้ย
เห็ด
ได้แต่เห็ดแดงนะ
ได้เห็ดแดงหนาจ้ะ
บ่หลายสำดอก เห็ดเผิงก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย ยิ่งดื้อเห็ด
อุ้ย เหยียบเห็ดบ่ เห็ดแดงดอกนั่นจ้ะพี่น้อง งามงาม
โอ้ยของน้ำมันคือไปเด้อพี่น้อง
ขาวดินจ้า เอาพี่น้องสิพาอันเก็บเห็ดหำฟานเนาะจ้ะบัดนี้ บางคนก็บ่รู้จักเลยเนาะพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้แก่เลยโอเคแล้วเนาะดำๆ อันนี้เน่าแล้ว เห็ดหำฟานบ้านพี่น้องเอิ้นอิหยังเนาะจ้ะบ้านแม่กิ๊กเอิ้นเห็ดหำฟานนี่แหละ
เอาเนาะครับบัดนี้ก็สิได้เวลาเมื่อแล้วครับพี่น้องไม่กี่คอดรถแล้วครับบัดนี้ ก็สิไปสรุปเห็ดกันเนาะครับว่าได้หลายปานใดบัดนี้พี่น้อง มันก็สวยแหละครับ
จ้าเห็ดเฮาก็ได้สามนี้แล้วจ้ะพี่น้อง บ่หลายปานใดเนาะจ้ะ บ่ถึงครึ่งตาแต่หลายๆกว่าเมื่อวานอยู่จ้ะจักหน่อย จ้าบัดนี้แม่กิ๊กก็สิได้พาพี่น้องเมื่อเนาะจ้ะ หาเห็ดก็บ่มันปานใดจ้ะพี่น้อง เห็นมันเปิดแล้วเนาะจ้ะ สำหรับคลิปมื้อนี้วันสิ้นเดือนจ้ะ ก็แม่กิ๊กก็ฝากไว้นำอีกคลิปนึงเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แม่กิ๊กนำเด้อจ้า ก็เอาไว้พ้อกันใหม่เมื่อใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ